ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำลำสู่ขู่สุคนกันแล้วกันครับพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้ เราอยู่ นะครับหน้าเวที สำหรับงานเมื่อคืนครับ วัด ชัยมีท่านะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ขยะอยากร้ายนะจ๊ะหน่อยครับพี่น้องพอหัวแต่แล้ววังหันนะครับ บรรยากาศ สองฝั่งทาง แม่โขงนะครับ บรรยากาศ โอ้ย อากาศดีแห้งครับพี่น้อง ฝั่งพุ่นเป็นทางเวียงจันทน์นะครับ พุ่นครับสะพานครับนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ บรรยากาศกะตอนนี้ผมก็เก็บของเร็วๆนะครับ เรามาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับพี่น้องครับพี่น้องทางฝั่งลาวก็กำลังเดินทาง กลับนะครับผู้ลางคนก็ข้ามฟากผู้ลางคนก็ข้ามทางสะพาน นะครับข้ามทางขวาพุ่นละ ผมสิได้ย่างกลับรถนะ เดี๋ยวอีก โอ้ยมีดอกอย่าว่าแล้ว เดี๋ยวอีก บ่มีเด้อบัด นี่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศที่แม่เฮามาหลาย หลายอุ่นหนาฟ้าคั่งครับบรรยากาศสอง
เขาสวดน้ำว่าแม่ก็ยังไป
แม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่หมอฟ้อนนี่กูมากท่าเต้นมันหลายหมอนี่
เด้อ
เด้าดีมากเลย
เด้อ
อยากอยากคือผู้หนึ่งอันอยู่วงนกพงศกรคนดำๆ
อยู่วงกันนกวงสะก่อน เออท่าเต้นแบบก็ลูกมันเพ่
ไอ้แพ้พี่แพ้
คอยยังว่า
อันเดียวกัน
คอยยังคิดว่าคนใหญ่วงบ่
ครั้งแรก
ค
กำนันืแพ้ไหม
อกัน
โอ้
เคยเห็นแต่อยู่อันวงแม่นว่าแม่กำนันแพ้บ่ซื้อหรอ
โอ้ยอย่าว่าเขาคือกำมันแพง บอกว่าน้องลูกครึ่งลูกครึ่งน้องเป็นลูกครึ่งเออน้องเป็นลูกครึ่ง
บ่มันมีหมอนึงละหมอลำ เออหมอนั่นก็เต้นดี
คือนี่แหละคือเดียวกันนี่แหละหน้าตาอีหยังก็คือกันนะ
แต่ว่า หมอนั่นอยากหมอนั่นอยากเต้นนี่ล่าก่อนหมอแพ้ก่อนหมอนี่อีก
บ่กินข้าวกินน้ำบ่ลูกมันหุ่นดีแท้
โซ่โตกับเจ้าอีก
กินอยู่
กินซ้ำไหมลูก
กินบักหลาย
โอ้กินซ้ำซากตัวหนึ่งพุ่นนะครับนี่ปานนั้นยังบ่อ้วนอยู่
กินไร
ว่าแต่เมียงามลูกเฮงงาม
ลูกแห่งผู้งามมึงแขนแม่ปาน
แต่งงานแต่งงานแล้วบ่ลูก
บ้านเรานะ บ่ค่ะ
อาจจะเป็นลูกไผ่ด้วยนี่มันเป็นเสีย
ไว้นี่เราบ่กินยาบ่สูบน้ำบ่อาบด้วยนี่ครับ
อุ้ย ว่าอาบยาลูกมันหนาวสั่นตัวละล้านมันยังบาป
ได้กันเลยแม่สร้างตัวละล้านยังมาอาบ
เอ้ยอาบครึ่งเดียวกันได้ลูก
แมนสร้างตัวละล้านเขายังมาอาบน้ำดูกันนั่นดอก
แม่อยู่ทางใดนะครับนี่
อยู่พุ่นแหละอยู่ลาว
ประเทศลาวอยู่นี่
โอ้
เพราะว่าบ่บอนอยากเมื่อเถื่อคันเมื่อมันแย่
เงกันอยู่ขัว
ครับ
กัน
หัน
แล้วก็เลยว่านั่งนั่งอัน
บ่ไหว
ฝั่งนี้แขวงแขวงหยังครับแม่
อ่าแกงเวียงจันทน์
บ่อันนั้น
นครหลวง
นครฝั่งนี้เป็นนครหลวง
อยู่อันเมืองหาดทรายฟอง
เออชื่อนี่เมืองหาดไซฟอง
อ๋อ
เมืองหาดทราย
ตอนนี้เฮาเหรออยู่พุ่นเดียวท่านหลวงพูด
เพราะว่า เพราะว่าตัวตกแขวงนครหลวงกับเวียงจันทน์นี่มันแยกกันเด้
บอก
จากที่เฮียนมา
มันก็บ่ไกลดอกข้ามสะพานไปก็หกเจ็ดหลักนึงฮอดบ้านน่ะ
ครับ ครับ
เครื่องดุนเดียงกับท่านหลวง
หกเจ็ดล้านนี่หกเจ็ดโลแม่นบ่
แม่น
กะเสาหลักนะแหม
มื้อนั้นไปลาวเขาเจ้าอั่นตั๋วขึ้นสามล้อ
เป็นหยังบัดนี้
ร้อยห้าสิบสามกิโลเนาะ
<laughs>
ถือเขาถือเขาตัวเอาเลย
แนวไปบ่เป็น ถือเขาตั๋ว
เออให้เขาได้ลูกอีตนเขา
บัดนี้ซุมื้อนี้พี่น้องหลาย
เออ ตีแล้วพี่น้องมาหับเอง
พี่น้องพี่น้องทางลาวหลาย
<chuckles>
ถือว่างานนี่บ่ได้ว่างบ่ลูก
บ่ว่างเลยค่ะแม่เต็มอยู่
สะอ่อนเนาะอ้าให้โชคให้หมานเด้อ
บ่ บ่ อ่าซุมื้อครับ
ค่ะ
<laughs> ถามหามื้อหยุด
โดดอยู่คือกบนี่ล่ะแม่
เอาเพิ่นเพิ่นสิเปิดตัววงใหม่มื้อใด
เอาวันที่อ่าสามเอ็ด
สามสิบเอ็ดสิงหา
เปิดอยู่ไส
เดือน สิงหา เปิดอยู่บ้านแพง
เดือนแพงบ่
แม่นบ่อยู่บ้านแพง
บ้านแพงอยู่บ้านแพง
อยู่สารคามครับแม่
สารคาม สารคาม
โอ้บ้านเพิ่นเองพุ่นน่ะ
แม่นครับ บ้าน
มันไกลเพิ่นไปบ่
มันไกล
ไปบ่ฮอด
อยากคันวงใดวงใหม่อยากไปได้ว่าความซื่อ
<chuckles> แม่เบิ่งทางออนไลน์ก็ได้ เพิ่นน่าสิ
บ่บ่มักอยากเบิ่งตัวแท้แล้วค่อยได้เต้น
มึงตัวจริง
ฮ้วย ต้องไปแล้ว
ต้องเบิ่งตัวแท้แล้วเดะวงใหม่
<laughs>
บ่แพ้
เนาะ
ไปเบิ่งตัวแท้แล้วน้อยไปเบิ่งอีหยังน่ะ
อืม
เฮ้ย <chuckles> ตื่นหมด <chuckles>
พี่ออสจะดูวงใหม่ไหมนี่
อ้าว
ไปสิ
<chuckles>
น้อยสองคนมาอันนั้นหันผ่านบ่มาลอง
ยังบ่ทราบเลย เออ ที่มาออ ออดิชันมื้อ
ของหนูล่ะมักเสียงคนที่สองคนที่สองน่ะเสียงสาว
แม่นคนที่สองเสียงเราอันนั้นเด้
อันผู้ใดหั่น
เสียงหลาย
โอ๊ยว่ามันเสียง
เราจะไป
ผู้หมอลำมันติ
หลายเสียงหลาย อ๋อ
ผู้ล่ามมันแหละ
บ่รู้แต่ว่าคันเสียงคน
ๆ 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 ๆ
เพราะว่าเสียงเราอั่นเราไปรอด
ที่สองหนู
เสียงเราใหญ่
เออ
แม่นเสียงใหญ่
เสียงใหญ่เราไปได้
อันผู้สตาตีนวะ
สาวผู้เผลอ โอ้ มาทางนี้ โอ้ สุดยอดเลย
อ้าวบอสโจคือมาซึม อันนั้น
หน้าคืออุ๋งอิ๋งน่ะบ่
ข้อยว่าเราต้องมาผู้หมอลำข้อยเห็นเรามาซึมบ่แฮง
โอ้ ผู้ที่สองมีสองคนเดะมาออดิชันมื้อวาน
แม่นมีสองคน
ผมฟังอยู่
เออผู้ที่สองอันบอสโจจับแล้วข้อยเบิ่งกันน่ะ
เพราะว่าเสียงเราเราล่ำ
เรามาซึมผู้นั้นเอา
เสียงเลาหลายเสียงหลาย
ไปได้แม่นเสียงเราเสียงเราเสียงเราเอาไปรอดว่าซั่นออกไป เสียงเราใหญ่เสียงเรา
นี่ครับพี่น้อง
แต่ว่าเฮามาเบิ่งหมอลำนี่เขาเจ้าให้
สะพาน
กัน
เขาเจ้าให้ให้เกียรติดนตรีเนาะเอิ้นดนตรีเขาเจ้าเอิ้นอาจารย์อาจารย์ก็ว่าโอ้คนไทยนี่ให้เกียรติ
แม่ก็เอิ้น เอิ้นอาจารย์ตลอดเดะครับ
แล้วเฮามาเบิ่งว่าเขาเจ้าให้เกียรติเขาเจ้าเป็นตาสร้างเขาเฮ็ดให้เจ้าร้องบ่ถูกอิหยังความหมายน่ะ
<chuckles> <chuckles>
อยู่ลาวเขาบ่กอกซับรถวงนั้น <laughs> เว้าแท้ใด
โอ้ บ่ครับ
ซี้หน้านั่งได้นั่งซุบเสพวงดนตรีข้อยมาเห็นหมอลำไทยว่าอาจารย์เพลงนั้นเพลงเขาเอ้าเพลงคือเว้าคือกูบ้าแท้
นับถือตั่วแม่
เออเขาเจ้าแบบให้
เขานับถือครับ เขาเป็นคนเล่นให้เราแหมครับ
ให้ถือเนาะ
แม่นถ้าเขาเจ้าบ่นะเขาก็ไปบ่
ออกปากความในอาจารย์ดนตรี
เขาเป็นคน
ได้เนาะ
เวลาเราขอเพลงเพิ่นเป็นคนซ้อม เป็นคนแกะให้เรา คันบ่มีเพิ่นเราก็เล่นบ่ได้
แม่นคันคันเทื่อเขาเจ้าว่าเทื่อเจ้าเป็นตาสร้างเขาเฮ็ดร้องเจ้าบ่ถูก
แล้วก็เครื่อง เครื่องเสพ เครื่องดนตรีเพิ่นมีครูของเพิ่น เพิ่นมีอาจารย์ของเพิ่น
แม่นค่ะ
เราก็ต้องเคารพนับถือ
แต่ว่ามาสังเกตเบิ่งแต่ละวงหั้นน่ะ
อยู่ไทยนี่ถือแรงนักดนตรี
คนถือ
แม่น
ผมก็ยังถือนี่ บ่หาญวางต่ำเดะนี่
โตบ่เป็นผู้เป่าแคนรอบสุดท้าย
เทิงเป่าแคนเทิงรำ
แม่นครับ
แม่นก็เลานี่เด้
โอ้เก่งเนาะ
ก็เป่าแคนแล้วเราก็มาเต้นนี่
<laughs>
เป่าแท้บ่หรือว่าลูกเฮ็ดปลอม
แท้ครับ
เป่าแท้
แม่สิฟังบ่ สิเป่าสู่ฟัง
ฟังมึงบ่แม่บ่เชื่อเอาจักก่อนมึงดูนี่
เอาร้อยบาท
บ่เชื่อ
ขอดู
เออเอาลองดูนี่
คันแม่บ่เชื่อผมสิเป่าสู่ฟังเลย
เออ ลอง
เราแหละเป่าน่ะ
ลำลอง
พี่น้องคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
รับคุณล้ำมันเป็นลูกนี่ว่าสั่น
บ่แม่ติ๋มครับ
บ่แม่ติ๋ม
แม่ติ๋มเป็นคนลำ
เออเราส่งแกแล้วผู้ผู้ล่ำน่ะเพิ่นว่าเพิ่นว่าสาวอ้าวเป็นไงก็เป็นทีมนั่น
คันแม่บ่เชื่อผมสิเป่าสู่ฟังได้เลย
เอามาทีมโลดเขาเป็นกระทีมก็ได้
เอาเลยค่ะพี่น้อง เพิ่นนอกเอา
เด้
ฮะ
ที่มันห้องกากาเจ้าบ่เห็น เจ้านอน
มาเด้อมาฟังลำเด้อคอยมีอันลูกคอยมีลูกแล้วเด้อพี่เด้อลูกก็สิละนั่น มาแจกคลิปเด้อมาแจกคลิปเด้อ เจ้าลูกเจ้า ตีเรียกแม่ลูก
เอาฟ้อนแม่ฟ้อน
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาลำใส่แม่แม่
จานมาละแม่มา
ลำใส่แม่แม่
มาพี่ดอนแล้วพี่ดอน โอ้ยมึงแจกคลิปลูกกูกันนะ
เออ เออ เออ
อ้าวข้าอ้อข้าคู่ข้าค่ายสู้ใครมาเลยร้องให้ถือแล้วลูกเด้อ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับได้ตัว
เอาเลิศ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 
โอ้ยอยู่ดีไม่แห้งครับแม่ครับลำรวยลำรวยลำรวยนี่ครับ
มันนั่นตอนคนหลายมันน้ำก็เห็นกันนะนะ
นะ
ตอนกินยิบยิบจังสิล่ะ
นะอีแม่เพิ่นบ่เชื่อเด้
หลายเขากินกัน
เพิ่นบ่เชื่อได้ว่าผมเป่าแท้ตอนลำลาก็เลยเป่าสู่เราฟังจัก
บอกว่าเขาว่ามันทำทานเอาแรกเอาลงไปซื้อติจับแค่แล้วเบาเหรียญสิบอกเขาว่านะ
นะ อ่า
ตันเลย
ครับ
วันนี้เขาคอยเสียเขาคอยเสีย
อ่ะกำลังใจให้ด้วย
ครับขอบคุณครับ
ไอ้กูฝากถามแน่ว่าไอ้
ว่า
ปอมไปอาบน้ำยัง
นั่นอาบไป
อาบแล้วค่ะคุณพ่อ
บอสไอ้สามมือขึ้นมาดิอาบน้ำยัง
อาบไปเลย
อาบแล้วค่ะ
เมื่อวานเห็นแล้วโตนโค้งอยู่
ฮะ ไอ้ไปเขาจะเข้าไปตุ่นโค้งไป
ลอยลองๆมาน้ำโค้ง
บอสเขาจะผูกเชือกใส่ขาไว้
นั่น อุ้ยไปบอกไปตะเบิงยาก
บ่ เอาไปเบิ่งเบิ่งยาก
อ่า
โอเคครับพี่น้องครับ
จั่งใด
คลิปนี้ไว้สนิทก่อนครับ
เห็นหน้า
มวนซืนย่ำเสานะครับ
เจอสุดยอด
พี่น้องครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ